สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูชนค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูชนนะคะ จะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานเรื่องอะไรนั้นเด็กๆติดตามนะคะ ตั้งใจฟังคุณครูชนด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆพร้อมนะคะที่จะไปฟังนิทานกันนะคะ ค่ะ นิทานเรื่องสุนัขกับเงานั่นเองค่ะ พร้อมนะคะณเช้าวันหนึ่งมีสุนัขตัวหนึ่งนะคะ สุนัขตัวนี้ชอบขโมยสิ่งของนะคะเด็กๆค่ะ เขาเข้าไปในตลาดนะคะ สุนัขตัวนี้วิ่งเข้าไปในตลาดนะคะ วิ่งเข้าไปในตลาด แล้วก็ไปคาบชิ้นเนื้อชิ้นโตเลย ของแม่ค้าที่อยู่ในตลาดนะคะ มันไปขโมยคาบก้อนเนื้อแล้วก็วิ่ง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 มาถึงสะพานนะคะ มาถึงสะพาน แล้วมันก็มองเห็นนะคะ มองเห็นว่า มีสุนัขตัวหนึ่งคาบก้อนเนื้อมาเหมือนกันเลย อยู่ในน้ำ เอ๊ะทำไมสุนัขตัวนั้นคาบก้อนเนื้อชิ้นใหญ่ชิ้นโตกว่าฉันอีกนะ ทำไม แล้วสุนัขตัวนั้นนะคะ ก็เลยเห่าสุนัขที่อยู่ในเงาที่อยู่ในแม่น้ำนะคะ เห่าแล้วชิ้นเนื้อนะคะที่อยู่ในปากไปหล่นลงไปในน้ำนะคะเด็กๆ แล้วเขาก็ไม่รู้เลยว่าสุนัขตัวนั้นที่อยู่ในน้ำก็คือเงาของเขานั่นเองนะคะเด็กๆ แล้วก็หล่นลงไปในน้ำนะคะทำให้ก้อนเนื้อชิ้นนั้นไม่ได้เป็นอาหารของเขาเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกกันไหมเอ่ย ค่ะ สนุกใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ และคุณผู้ชมนะคะก็ฝากเด็กๆนะคะ ทบทวนคลิปวิดีโอด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆไม่ดื้อนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ คลิปวิดีโอนะคะที่คุณผู้ชมได้ส่งไปให้นะคะ ค่ะ และอย่าลืมรักษาร่างกายให้แข็งแรงนะคะเด็กๆ ออกไปนอกบ้านนะคะสวมแมสนะคะ ล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ และในวันนี้คุณครูชนนะคะก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ